ว่า บารมีสิบนี้เราต้องเพียรสร้างต้องเพียรเพ็ญบำเพ็ญเพื่อเป็นสาวกภูมิ บารมียี่สิบที่เราทั้งหลายต้องเพียรเป็นปัจเจกภูมินั่นเองเราก็ต้องบำเพ็ญบารมียี่สิบทัศ ปรมัตถบารมีบารมีสามสิบทัศพระโพธิสัตว์ทั้งหลายที่ท่านต้องบำเพ็ญให้เต็มที่เต็มกำลังเพื่อเป็นพุทธเจ้าในอนาคตการข้างหน้านั่นเองฉะนั้นเราไม่ปฏิเสธสาวกภูมิไม่ปฏิเสธปัจเจกภูมิไม่ ปฏิเสธพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ท่านปรารถนาที่ตั้งใจเพื่อจะสร้างบารมีนั่นเองฉะนั้นพระพุทธเจ้าผ่านมาแล้วตั้งสามสี่พระองค์องค์นี้องค์ที่ห้าองค์ที่ห้าหลังจากองค์ที่ห้าไปแล้วก็ว่างเปล่ามาแล้วจะมีช่วงของพระปัจเจกท่านมาอุบัติมาตรัสรู้เองจำนวนมากนับไม่ได้นั่นเองหลังจากพระปัจเจกมาตรัสรู้เองแล้วมาบรรลุธรรมเองแล้วแล้วก็จะมีพระพุทธเจ้าอีกสิบพระองค์